สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีแอปหาเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมมาแนะนำนะครับผมเป็นแอปมาใหม่เลยนะครับผมเพียงแค่เรานะครับเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับก็สามารถทำเงินฟรีเข้า Truemoney Wallet ได้แบบโดยตรงเลยนะครับผมสามารถทำเงินได้ขั้นต่ำเริ่มต้นที่ สิบ บาทนะครับผมทำเงินได้ไม่จำกัดเลยนะครับใครที่สนใจที่จะทำเงินฟรี Truemoney Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงิน Truemoney Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมเป็นแอปหาเงินฟรีมาใหม่เลยนะครับใครที่สนใจที่จะทำเงินฟรี Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องเริ่มตรงไหนทำอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับในส่วนของ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราเข้ามาที่ Play Store นะครับแล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อแอปไว้ให้นะครับสามารถค้นหาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับชื่อแอปเนี่ยก็จะชื่อตามนี้นะครับส่วนรูปนะครับก็จะเป็นรูปตามหน้าจอเลยนะครับผมเป็นรูปผู้หญิงเนาะถือตะกร้าผลไม้นะครับเราสามารถกดติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะในส่วนของการรีวิวของแอปนี้เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มียอดดาวน์โหลดที่ ห้าหมื่น นะในส่วนของแอปนี้นะครับก็มีคนรีวิวค่อนข้างเยอะนะครับผมเล่นง่ายได้เงินจริงนะครับฝากรหัสเชิญด้วยนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครกันเลยนะพอเรากดเปิดแอปขึ้นมานะครับผมทางแอปเนี่ยเขาก็จะแนะนำนะครับในส่วนของวิธีการเล่นก่อนเลยนะครับชีวิตไม่ว่างนะครับมาแล้วสัมผัสกับความสนุกนะครับในการปลูกและก็เก็บเกี่ยวในฟาร์มนะครับแอปนี้เนี่ยจะเป็นการปลูกผักเนาะใครที่เคยเล่นเกมปลูกผักแนวนี้เนี่ยน่าจะพอเล่นเป็นนะครับเพราะว่ารูปแบบคล้ายๆกันนะครับคลิกที่นี่นะครับเพื่อที่จะทำการปลูกพืชนะครับกดเข้าไปแล้วก็คลิกเพื่อปลูกมันฝรั่งนะครับแล้วก็กดปลูกมันฝรั่งจากนั้นนะครับพืชเติบโตช้าเกินไปนะครับสุกทันทีหลังจากใส่ปุ๋ยนะครับก็ให้เรากดใส่ปุ๋ยนะครับมันก็จะได้เก็บเกี่ยวเร็วขึ้นนะครับที่ดินนะครับสุกงอมนะครับมาเก็บเกี่ยวกันเถอะนะครับในการเก็บพืชในส่วนของมันฝรั่งแล้วก็กดไปนะครับแล้วก็รับรางวัลตามภารกิจได้เลยจากนั้นเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้เรากดไปที่คำว่าถอนเงินนะครับพอเรากดไปแล้วนะครับผมก็จะเป็นการเข้าสู่ระบบนะครับมีสองช่องทางมี Facebook แล้วก็ Google นะครับจะเป็นในส่วนของอีเมลนะครับเราก็เลือกช่องทางที่เราสะดวกในการสมัครได้เลยนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเมนูต่อไปนะครับให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมดสามเมนูนะครับมีกิจกรรมภารกิจแล้วก็เชิญชวนนะครับกดมาที่เชิญชวนนะครับผมจากนั้นเนี่ยให้เราดูตรงนี้นะครับมันจะมีรหัสเชิญอยู่นะครับผมก็ฝากรหัสเชิญไว้ด้วยนะห้าห หกเก้าสามศูนย์ นะครับวิธีการกรอกรหัสเชิญเนี่ยก็ให้เรามากดที่เมนูภารกิจนะครับจากนั้นนะครับผมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมมันจะมีคำว่ากรอก ไอ ดี คำเชิญนะครับรับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญทองเนาะกดเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนได้เลยนะครับผมถ้ามี ไอ ดี ของเพื่อนนะแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับดูที่ด้านซ้ายมือได้ผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้เนี่ยจะกรอกหรือว่าไม่กรอกของผมก็ได้นะตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยนะครับต่อมานะครับให้เรามาดูที่เมนูที่หนึ่งนะครับในส่วนของ หกพัน บาทสำหรับกิจกรรมนะครับกิจกรรมนี้นะครับผมมีเวลาจำกัดนะครับอยู่ที่เจ็ดวันเนาะหลังจากที่เราสมัครเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้เหลือสี่วันแล้วก็ยี่สิบสองชั่วโมงจะหมดอายุนะครับกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมปัจจุบันนะครับผมได้รับเลเวลสองนะครับเราจะได้รับเงินเพิ่มเติมอยู่ที่สิบสามบาทนะครับยี่สิบห้า สิบเก้า สามสิบแปดนะครับมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเราจะต้องทำภารกิจให้เสร็จนะครับตามที่เขากำหนดเลยแต่ถ้าเราทำภารกิจไม่เสร็จเราก็จะไม่ได้รับเงินรางวัลตรงนี้ไปนะครับเมนูที่สองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของภารกิจรายวันตรงนี้ทำได้ทุกวันนะครับภารกิจจะ reset นะครับเวลาเที่ยงคืนทุกวันเลยอย่าลืมกดเรียกร้องนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนในแต่ละวันไปนะครับอันที่หนึ่งนะครับผมดูวิดีโอเพื่อรับสิทธิประโยชน์นะครับห้าครั้งเนี่ยจะได้รับเงินเขียวนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดเก้าสาม บาทนะครับแล้วก็ทำการเล่นเกมหกครั้งนะครับก็จะทำการได้รับภารกิจไปอีก หนึ่งจุดเก้าสาม บาทเหมือนกันนะครับเร่งความเร็วทั้งหมดนะครับได้รับแปดร้อยเหรียญทองการใส่ปุ๋ยนะครับได้รับอีกห้าร้อยเหรียญทองเนาะใส่ทั้งหมดสามสิบครั้งคำสั่งซื้อที่สมบูรณ์นะครับจะได้รับ สิบสี่จุดสี่เก้า บาทนะครับผมเป็นในส่วนของอ่าตัวเงินสีเขียวนั่นเองนะครับการเพาะสะสมนะครับสองร้อยครั้งจะได้รับห้าร้อยเหรียญทองแล้วก็การเก็บเกี่ยวแบบสะสมสามร้อยครั้งจะได้รับ หนึ่งพัน เหรียญทองเนาะแล้วก็เวลาใช้งานในการเล่นแอปนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญทองและก็จะมีการกรอก ไอ ดี คำเชิญอีก หนึ่งพันสองร้อย เหรียญทองนั่นเองนะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นการเชิญเพื่อนเนาะการเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับสามร้อยหกสิบสองบาทนะครับผมในส่วนของตั๋วเงินเขียวนั่นเองวิธีการเชิญนะครับกดเชิญทันทีตรงนี้ได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นการแชร์เนื้อหาแนะนำในส่วนของตัวแอปนะครับเจอแอปทำเงินสนุกๆนะครับที่ให้คุณทำเงินได้ด้วยการเล่นเกมง่ายๆนะครับถอนเงินไม่กี่ครั้งมาทำเงินด้วยกันนะครับเพียงแค่เรากดลิงก์ตรงนี้ในการดาวน์โหลดอันนี้คือคัดลอกเนื้อหานะครับนำไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok นะครับแนะนำได้หมดอยู่ที่การนำเสนอแล้วก็การแนะนำของเพื่อนๆได้เลยนะครับว่าจะทำหรือว่าไม่ทำในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับต่อมานะครับผมคำอธิบายนะครับสำหรับกฎของการแนะนำเพื่อนนะครับมีทั้งหมดสี่ข้อนะครับข้อที่หนึ่งนะครับเมื่อระดับเพื่อนของคุณถึงสองนะครับคุณจะได้รับอีกเจ็ดสิบสองบาทเมื่อเพื่อนของคุณนะครับถึงระดับยี่สิบห้าคุณก็จะได้รับอีกสี่สิบแปดบาทหลังจากเพื่อนของคุณนะครับถอนตัวนะครับหรือว่าถอนเงินเป็นครั้งแรกเนี่ยคุณก็จะได้รับเงินเพิ่มเก้าสิบแปด อ่า เก้าสิบเจ็ดบาทเมื่อเพื่อนของคุณนะครับถึงระดับสี่สิบห้าคุณก็จะได้รับอีกหนึ่งร้อย ร้อยสี่สิบห้า บาท อันนี้คือกฎคำอธิบายของการแนะนำเพื่อนหรือว่ารางวัลที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับต่อมาวิธีการเล่นเกมปลูกผักนะครับผมก็ตามที่เขาได้แนะนำไปเนาะในส่วนของการใช้งานครั้งแรกนะครับก็ให้เรากดปลูกพืชตรงนี้นะครับผมอ่าเราก็เลือกพืชนะครับภารกิจของเราเนี่ยมันจะมีข้าวโพดแล้วก็มันฝรั่งเนาะสามแล้วก็สองครั้งนะครับก็ให้เราปลูกก่อนเลยนะครับพอเราปลูกเสร็จแล้วก็เร่งความเร็วโดยการใช้ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยไปเนาะนะครับกดรับเลยในการกดรับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการดูโฆษณานะครับมันกดได้วันละสิบครั้งเท่านั้นนะครับในการใส่ปุ๋ยนะโอเคนะครับก็พืชที่เราปลูกไปเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เราทำการเก็บเกี่ยวนะครับผมนี่ครับเก็บเกี่ยวเลยนะครับพอมันขึ้นเป็นรูปต้นพืชแบบนี้ให้เราทำการปลูกพืชอีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนของมันฝรั่งนั่นเองเราก็กดปลูกไปนะครับอันนี้คือการปลูกพืชเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะครับผมการเร่งความเร็วโดยรวมนะครับผมการเร่งความเร็วโดยรวมเนี่ยจะลดการเจริญเติบโตของพืชทั้งหมดสิบนาทีจะกดใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับเหลือสิบเอ็ดครั้งนะครับผมเราก็กดใช้เลยนะครับมันก็จะเก็บเกี่ยวได้ทันทีนะครับในส่วนของมันฝรั่งของเราเนาะนะครับก็ปลูกให้ครบนะแล้วก็มีข้าวโพดสองครั้งนะครับต่อมานะครับแปลงผักของเราเนี่ยอยากจะทำการปลูกเพิ่มนะครับมัน unlock อยู่นะครับให้เราเปิด unlock ก่อนโดยการ unlock เนี่ยจะเป็นการดูโฆษณาหรือว่าวิดีโอนะครับแล้วก็กด unlock ไปนะอ่าโอเคนะครับผมก็ได้ทำการนะครับปลดล็อกแปลงผักไปทั้งหมดสี่แปลงแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังสามารถปลดล็อกได้นะแต่ระยะเวลาเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควรนะเพราะว่าทุกการปลดล็อกแปลงผักของเราเนี่ยมันจะทำการดูโฆษณาทุกครั้งนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ยังไม่เปิดแล้วกันเราก็ทำการปลูกพืชให้ครบก่อนนะครับผมเหลือการปลูกข้าวโพดสองครั้งเนาะก็ปลูกข้าวโพดไปนะครับโอเคนะครับก็ปลูกข้าวโพดสองครั้งแล้วนะเดี๋ยวผมเร่งความเร็วให้มันเสร็จเลยแล้วกันนะครับโอเคนะครับก็ปลูกข้าวโพดเสร็จแล้วนะครับสองครั้งแล้วก็เก็บเกี่ยวได้เลยนะครับนี่ครับพอเราทำการทำภารกิจสำเร็จนะครับเราก็จะได้รับเงินขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับบวกเป็นสิบเอ็ดบาทนะครับผมก็ให้เรากดรับไปเดี๋ยวนี้เลยกดเข้าไปนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเล่นเกมปลูกผักนะครับแล้วก็ทำตามภารกิจที่เขากำหนดมาให้ครบตามจำนวนนะครับเมื่อเราทำไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยภารกิจหรือว่าระดับเลเวลของเราเนี่ยก็จะอัปเกรดด้านบนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลสองนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่การถอนเงินนะครับด้านบนขวามือนะครับในการถอนเนี่ยผมมีตั๋วเงินเขียวเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทนะครับเป็นเงินบาทไทยที่สามารถถอนได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า สตางค์นะครับเพราะว่าระดับเปอร์เซ็นต์ในการถอนของผมเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าหากว่าเรายิ่งเลเวลสูงหรือว่าระดับสูงขึ้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์การถอนเงินมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่าการทำเปอร์เซ็นต์ให้ขึ้นมากขึ้นเนี่ยเราจะต้องเล่นแล้วก็ทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับถ้าเรายิ่งเลเวลสูงนะครับตั๋วเงินเขียวที่เราได้รับมาเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงตามระดับเปอร์เซ็นต์การถอนเงินของเรานั่นเองหากเรามีระดับเปอร์เซ็นต์หรือว่าเลเวลอยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตั๋วเงินเขียวที่เรามีอยู่นะครับมันก็จะเป็นตามจำนวนเลยนะครับอย่างเช่นยี่สิบห้าบาทผมก็จะถอนได้ที่ยี่สิบห้าบาทเลยนะครับแต่ทุกครั้งที่เราทำการถอนเงินทุกระดับเนี่ยครับเราจะต้องทำการถอนเงินเพื่อที่จะทำการรีเซ็ตเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราตั้งหน้าตั้งตาเล่นเพื่อที่จะให้ครบหนึ่งร้อยแล้วก็มาถอนที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เปอร์เซ็นต์มันก็จะไม่เพิ่มหรือว่าไม่เปลี่ยนให้เรานะทุกครั้งที่เราเลื่อนระดับจากหนึ่งถึงยี่สิบสี่เนี่ยเราถอนไปหนึ่งครั้งพอเราจะขึ้นระดับยี่สิบห้านะครับเป็น หนึ่งจุ จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอเราขึ้นไปแล้วเนี่ยเราจะต้องถอนเงินด้วยนะครับหนึ่งครั้งนะครับผมวิธีการถอนนะครับกดคำว่าถอนเงินนะครับใส่หมายเลข Wallet ลงไปนะครับให้ถูกต้องนะการถอนเงินนะครับจะต้องมีขั้นต่ำที่สิบ บาท ถึงจะทำการถอนได้นะตอนนี้ผมมีแค่ ศูนย์จุดสองห้า สตางค์นะครับยังไม่ครบเนาะถ้าครบแล้วเดี๋ยวจะมาลงรีวิวให้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ